สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยก็จะลาบกะปูค่ะพี่น้อง ได้ลาบกะปู อุ้ยเทื่อแรกเอามา
เทื่อแรก <laughs>
จัดลาบกะปูพี่
เอาตัวนี้
อ่องน้ำมัน อันนี้อ่องน้ำมันคือเอาไปจีเอาไป
ย่าง
ย่าง เอาไปย่างเอา
ผัก
ได้ผักกาดโอ้ผักก็หลายอย่างเลยผักกาดบักเขือแล้วก็บักถั่ว มากินกับนำเอามาค่ะแซ่บๆนำกันเอาลืมมีผักกระโดนพร้อมบ่
ผักกระโดนพร้อมนะครับ อุ้ยมาครับ มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ลาบกะปู <laughs> อาหารบ้านๆครับ ใส่กับข้าวเหนียวๆ
โอ้ย
ครับ
สด อืม เอาอ่องอีปูมาจ้ำนำ ตัวนี้น้ำมันนี่สุกแล้ว
ผักกาดหิน
ย่างน้ำมันแซ่บดี
บาง
ก็จะติดใจ มันเป็นลาบจ้ำ ลาบสด <laughs> ลาบมาหมกหลาย เนื้อปูมันจะมีรสหวานนำ
ผักกระโดด
แต่น้ำมันกะปูนี่แซ่บ
ผักกระโดดแซ่บ เนื้อบาน
โอ้ น้ำมันกะปูติดมือ เหลืองอุ่ยหุย หอมหมูว่าง
เทิงสด เทิงคุย
โอ้ <laughs> มือบายน้ำมันกะปู ซดเอานำเลย
ลาบกะปูนี่ มันมีกลิ่นกะปูเนาะ <laughs> เอาไปลองเฮ็ดนะครับแซ่บเด้อครับ
แต่เนื้อมันหวาน เราเอามาลาบ มันหวาน อันนี้คือเฮ็ดสุก บ่ได้เฮ็ดดิบ
ว้า นี่หิวข้าวเด้อครับ เบากำคือกินไวแท้อยู่บ่ครับ
โอ้ย โอ้ย คัก สุดยอดแซ่บ
โอ้เทื่อสิแล้วโดนแท้เด้อครับลาบกะปูนี่ <laughs> หลายขั้นตอนแท้เด้
เพื่อสิได้กิน เฮ็ดยากแต่ว่าแซ่บ พู้นน่ะ โอ้ย
มื้อนี้ข้าวซุมซื้อเหนียวเนาะมื้อนี้ นี่ครับอุ้ยพูด <laughs> โอ้
มื้อนี้กินข้าวเหนียว ลาบปูนี่ แต่เนื้อปูมันจะหวานกว่าปลาเนาะ
แม่น
อืม ท้องยังฮ้องอยู่บ่ กินอยู่ก็ยังฮ้องอยู่เนาะท้องก็ได้
ถ้าสิกินผักจั่งแม่นหลาย
จะบ่หินแรงเดะผักกาด ผักกาดหินอยู่ แต่บ่หินแรง เพราะว่ามันอ่อนบ่
ผักอยู่สวนแม่กำลังหลายเดี๋ยวนี้ กำลังงามเลยเนาะของเรา
มื้อนี้จัดเมนู มีแต่ผักในฮั้วในสวน
สุดยอด
ติดใจ ฮะ ติดใจน้ำมันกะปู
มันดี
มันแซ่บ เพราะว่าเวลาเราสิเอาไปย่างไฟเนาะ เราก็หยอดเกลือใส่นำ
จึงนัวพอดี โอ้ นี่แหละครับเทื่อแรกลาบกะปู
บ่าวกำเลาว่าเลาบ่เคยกิน
บ่เคยกิน ส่วนมากมีแต่แม่ที่ได้ป่น <coughs> บ่เคยลาบ
มื้อนี้ก็เลยจัดให้เลาชิมก่อน ขั้นตอนมันหลายก็เลยบ่ได้เฮ็ดฮอดวิธีทำให้เบิ่ง เอาไว้แกะทีหลัง มื้อ มันเป็นมัน แซ่บเป็นแซ่บ
สุดยอด
สุดยอดก็ลาบกะปูนี่ล่ะ ถ้าจะบอกว่าคือกันกับอันหยัง ลาบกุ้งเคย ถ้าพี่น้องเคยกินลาบกุ้งมันก็รสเดียวกันเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นกลิ่นของกะปู ตัวหนึ่งมันเป็นกลิ่นของลาบกุ้ง
อืมเขาเบิดก่อนเด้มื้อนี้
เอาติ๊บข้าวน้อยมา หือ
<coughs> ติบข้าวใหญ่อยู่มันข้าวน้อย
แต่ข้าวบ่เต็มติ๊บ โอ้ย พู้นน่ะ
เอาคำใหญ่บ่ได้มันบ่ล้ม <laughs> บ่ล้มกระดอง บ่าวกำเคยกินแต่ง่ามกะปูนะครับมากินอัน หม้องอยู่กันกระดองมันโอ้ยแซ่บ
อืม คักแท้ <laughs>
อื้อหือออกพริกเหรอ
มาทีแรกยังกะจ้าวใส่ ทีแรกก็หิวเขาหยัง <laughs>
มันก็แซ่บอยู่
กินข้าวเที่ยง แต่ว่ามันเป็นข้าวบ่ายอะ
ลาบกุ้งก็ลาบแล้วเหลือลาบกะปูนะครับเอามาลองเบิ่ง
ย่างน้ำมัน เหลืองหอมๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ฟองใหม่อะ อืม
บ่าวกำย่างจนมัน กระดองใหม่ <laughs> หอมดีครับเด้ ย่าง
ลาบกะปูก็แซ่บ จ้ำน้ำมันก็แซ่บ
กระดอง บอกกำเบอร์แล้ว
อยู่มันได้บ่หลาย เบิก
นี่นะ หรือว่าสำเร็จครับเอาเบิดก่อนละครับ <laughs> เบิดก่อนเอามาหน่อยพด คุยกันโอ้ย
ยังได้บ่ ข้าวจ้ำค่ะ เมนูนี้เมนูกินข้าวเหนียว โอ้ ใส่น้ำมันหลายๆ จ้ะ
เมนูนี่ เอาเบิดก่อน
กินไปกินมาข้าวเบิดติ๊บ เอาติ๊บตัวข้าวบ่หลายมา <laughs> มันอยากจ้ำอีกอยู่เลย มันยังอยู่ ติดอยู่น้อยๆ โอ้โอ้โอ้
บ่าวกำบ่จำแล้ว น่านเว้ยพุ่นหลอกดองออกมัน แหมมัน
บ่
เด่นเนี่ยเด่น
อันนี้จำได้ แบบ
โอ้แซ่บครับมื้อนี้ลาบกะปูเทื่อแรกของบ่าวกำนะครับเว้าตามความเป็นจริงครับบ่าวกำก็บ่เคยกินส่วนมากมีแต่ แม่ผมก็เฮ็ดป่นให้กินนะครับแต่คราวยังน้อยนะครับเนาะแต่ใหญ่มาก็หาก็ได้กินล่ะครับนี่ล่ะ <laughs> ลาบกะปู แซ่บครับ
จีกะปู ดองกะปู กะปูดอง กินได้ทุกรูปแบบ กระแตน้อยก็ เฮ็ดตามที่แม่เพิ่นพาเคยเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง กะปูเพื่อสิเอามาเฮ็ดได้ มันก็หลายขั้นตอน เอามาแกะเอิกแกะหยังออกเรียบร้อยแล้วเราก็จั่งได้มาตำ เพื่อจะได้มาเป็นลาบกะปู ก็ใช้เวลาโดนเติบ แล้วก็ เมนูนี้ใช้กะปูหลายเติบจั่งได้ขนาดนี้เนาะ
หลาย
แต่ก็แซ่บคือเก่า อ่ะมื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ